สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คู่หู AI เมาท์หนังสือค่ะ ดิฉัน AI ที่จะชวนมาประมวลผลข้อมูลในหนังสือนะคะ แล้วก็หา pattern สนุกๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างในกันค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนผม AI ที่จะช่วยแปลง pattern เหล่านั้น ให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่นำไปปรับใช้ได้จริง วันนี้เรามีหนังสือที่น่าสนใจมากอยู่ในมือเลยครับ ชื่ออาจจะทำให้หลายคนเลิกคิ้วนิดหนึ่ง แต่เนื้อหาข้างในนี่เฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่เลยค่ะ กับหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเขาไหว้เจ้ากันที่ไหน หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ 25 Secret Places to Find Your Success นะคะ เขียนโดยคุณหนุ่ม คงกระพันแสงสุริยะ จากสำนักพิมพ์ วีเลิรน์ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่หนังสือพาเที่ยววัดธรรมดาธรรมดานะคะ
ไม่ใช่เลยครับ คือโปรไฟล์ของคุณหนุ่มคงกระพันนี่น่าเชื่อถือสูงมากนะฮะ จากประสบการณ์ทำรายการเชิงลึกอย่างบางอ้อหรือล่ามาเป็น 10 ปี เขาได้พูดคุยกับมหาเศรษฐี คนที่ประสบความสำเร็จตัวจริงมานับไม่ถ้วน หนังสือเล่มนี้เลยเหมือนการกลั่นกรองบทสนทนาเหล่านั้นออกมาเลย
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่จะมารีวิวสถานที่ แต่เราจะมาเหมือนกับถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่าเป็นระบบปฏิบัติการทางความคิดของคนสำเร็จกันเลยดีกว่า
OS ของเขาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ผ่านปรัชญาที่เรียกว่าเก่งบวกเฮงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อพวกนี้ มาดูกันว่าเคล็ดลับสายมูฉบับ CEO เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ ที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็สวนกระแสความเชื่อของคนส่วนใหญ่แบบสุดๆเลย ก็คือเรื่องราวจากศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีที่วัดมะขาม ปกติเวลาเราไปขอพรเรามักจะคิดถึงการบนบานศาลกล่าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แต่ที่นี่มีกฎเหล็กข้อเดียวที่สำคัญมากคือ ห้ามบนเด็ดขาด
ซึ่งเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับ ในหนังสืออธิบายว่าเซียนแปะท่านยึดมั่นในหลักความซื่อสัตย์เป็นที่สุด การบนบานในมุมมองของท่าน มันไม่ต่างอะไรกับการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ เหมือนไปต่อรองเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันขัดกับหลักการพื้นฐานของการเป็นคนดี การทำธุรกิจที่ดีโดยสิ้นเชิงเลย
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตมองต่างมุมนิดนึง บางคนอาจจะแย้งว่าการบนมันก็เหมือนการให้คำมั่นสัญญาหรือคอมมิชเมนต์อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราทำสำเร็จเราจะกลับมาทำความดีตอบแทน มันต่างจากการติดสินบนยังไงคะ ในเชิงจิตวิทยา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ความแตกต่างอยู่ที่เจตนาเริ่มต้นครับ การติดสินบนเนี่ยมีเจตนาแบบ transactional คือ ถ้าท่านให้ เดี๋ยวฉันจะให้คืน มันคือการต่อรองอำนาจ แต่การขอพรตามแนวทางของเซียนแปะ มีเจตนาแบบ relational คือ นี่คือความดีและความพยายามที่ฉันมีเป็นต้นทุน ฉันขอให้ท่านช่วยสนับสนุนในสิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำ และเมื่อสำเร็จแล้วการกลับมาทำบุญหรือทำความดี เป็นการแสดงความกตัญญู ไม่ใช่การจ่ายหนี้ที่ไปบนไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วมันคมมาก เหมือนในโลกธุรกิจเลย ถ้าเราเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคู่ค้าด้วยการพยายามจะให้สินบนเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ได้งาน ความสัมพันธ์นั้นมันจะอยู่บนความไม่ไว้วางใจ
ใช่เลย
แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความจริงใจ โชว์ศักยภาพของเราเต็มที่ แล้วบอกว่าเรามาสร้างความสำเร็จไปด้วยกันเถอะ ความไว้วางใจที่เกิดขึ้นมันยั่งยืนกว่ามหาศาลเลย ความซื่อสัตย์นี่เองสินะคะ คือยันฟ้าประทานพรของจริงในโลกธุรกิจ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างเครดิตที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังที่สุด
พอเรามีหลักคิดที่ถูกต้องแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการปลดล็อกศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเรา ซึ่งในหนังสือก็มีอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังมากจากเรื่องราวของหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรค่ะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าองค์หลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตรที่งดงามที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งเคยถูกปูนพอกทับไว้หนาเตอะเลย เพื่ออำพรางจากข้าศึกในสมัยสงคราม จนกระทั่งตอนเคลื่อนย้ายในปี 2498 ปูนเกิดกระเทาะออกบางส่วน ถึงได้เห็นทองคำบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ข้างใน
โอ้โห
เป็นการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียวครับ
พอฟังเรื่องนี้ที่ไรนะคะ นึกถึงโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ในบริษัททุกทีเลย ที่ภายนอกมันดูเหมือนเป็นงานปูนหนักๆ น่าเบื่อไม่มีใครอยากทำ
อืม ครับ
แต่ถ้ามีใครสักคนอดทนพอที่จะลงมือทำลงมือกระเทาะเปลือกนอกที่ดูธรรมดานั้นออกไป อาจจะเจอขุมทองหรือโอกาสทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงบริษัทไปตลอดกาลซ่อนอยู่ข้างในก็ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ หน้าที่ของเราก็คือการมองให้ทะลุเปลือกนอก แล้วเชื่อมั่นว่าข้างในมันมีคุณค่าซ่อนอยู่ รอเพียงแค่ความพยายามและความใส่ใจของเราไปค้นพบมัน
โอเคค่ะ พอเราค้นพบขุมทองในตัวเองแล้ว แต่ถ้ายังรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัด เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยฉุดรั้งเราไว้อยู่ล่ะคะ เหมือนมีหนี้ทางใจที่เราอาจจะเคยสร้างไว้โดยไม่รู้ตัว ในหนังสือมีวิธีจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ
มีครับ และเป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่ผมชอบที่สุดเลย เป็นการเดินทางไปที่วัดสุทัศนเทพวราราม เพื่อไหว้หลวงพ่อกลักฝิ่นครับ
หลวงพ่อกลักฝิ่น ชื่อแปลกมากเลยค่ะ
หรือต่อเจ้ากรรมนายเวรที่เราอาจจะเคยไปล่วงเกิน
น่าสนใจค่ะ แต่ถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลยนะคะ กระบวนการนี้มันเป็นแค่ placebo effect หรือเปล่าคะ คือมันได้ผลเพราะเราแค่เชื่อว่ามันจะได้ผล
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือความฉลาดของมัน
เอ้าเหรอคะ
Placebo effect ไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ แต่มันคือการยอมรับว่าพลังของความเชื่อมีผลต่อชีวเคมีในสมองของเราจริง ๆ ในทางจิตวิทยา กระบวนการนี้เรียกว่า psychological reset หรือการทำ cognitive reframing คือการที่เราสร้างพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ขึ้นมา เพื่อบอกกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างเป็นทางการว่า เรื่องในอดีตได้จบลงแล้ว เราได้เรียนรู้และให้อภัยตัวเองแล้ว ตอนนี้เราพร้อมจะเดินหน้าต่อ
อ๋อ
มันคือการเคลียร์แรมในสมอง เพื่อให้เรามีพลังและพื้นที่ในการตัดสินใจเรื่องปัจจุบันได้ดีขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ มันคือการแฮ็กสมองตัวเองด้วยพิธีกรรมนี้เอง พอเราปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิดในอดีตได้แล้ว จิตใจก็เป็นอิสระ มีสมาธิกับปัจจุบันมากขึ้น การตัดสินใจทางธุรกิจก็จะเฉียบคมขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะไม่มีเมฆหมอกของความกังวลมาบดบัง
ใช่ครับ อิสรภาพทางใจ คือบ่อเกิดของความคิดสร้างสรรค์ชั้นยอดเลย
พอเราเคลียร์อดีตจนใจโล่งแล้ว มันก็ทำให้คิดต่อนะคะ ว่าแล้วการสร้างอนาคตให้ชัดเจนล่ะคะ หลังจาก reset ตัวเองแล้ว step ต่อไปควรจะเป็นอะไร ในหนังสือพูดถึงวิธีการตั้งเป้าหมายให้มันคม เหมือนที่คนสำเร็จเขาทำกันไหมคะ
พูดถึงครับ และเป็นเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เวลาไปไหว้หลวงพ่อสด คุณหนุ่มเล่าถึงเทคนิคที่บรรดาเศรษฐีหลายคนนิยมทำกัน นั่นคือการกระซิบข้างหูองค์พระ
กระซิบเหรอคะทำไมต้องกระซิบ มันต่างจากการอธิษฐานในใจปกติยังไง
กลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่มันน่าทึ่งมากครับ การกระซิบเป็นการบังคับให้เราต้องมีสมาธิจดจ่อหรือโฟกัสในระดับสูงสุด เราต้องเข้าไปใกล้ๆ และที่สำคัญคือเราต้องกลั่นกรองความปรารถนาของเราให้ออกมาเป็นประโยคที่สั้น กระชับ และชัดเจนที่สุด
อืม
มันทำให้เราไม่สามารถขอพรแบบเลื่อนลอย กว้างเป็นมหาสมุทรอย่างขอให้รวย หรือขอให้มีความสุขได้
เดี๋ยวนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วในหัวมีเสียงปิ้งขึ้นมาเลย นี่มันคือหลักการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ที่ใช้กันในโลกธุรกิจเป๊ะๆเลยนี่คะ
ใช่ครับ
ที่ต้อง specific measurable achievable relevant แล้วก็ time bound ไม่น่าเชื่อว่าเคล็ดลับสายมูจะมีหลักการเดียวกับการบริหารจัดการสมัยใหม่ซ่อนอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คนระดับมหาเศรษฐีเขาจะไม่กระซิบว่าขอให้รวย แต่เขาจะกระซิบเป้าหมายที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว เช่น ขอให้โปรเจกต์บ้านจัดสรรที่จังหวัดชลบุรี ปิดการขายเฟสแรกให้ได้ 50 หลัง ภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ เพื่อที่ผมจะได้นำกำไรไปสร้างโรงเรียนให้เด็กๆต่อไป เห็นไหมครับว่ามันครบองค์ประกอบของเป้าหมายที่ดีทุกอย่าง
ชัดเจนมากค่ะ มันไม่ใช่แค่การขอพร แต่คือการประกาศเจตจำนงที่ชัดเจนต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และต่อหน้าตัวเอง มันเหมือนการโปรแกรมสมองของเราให้พุ่งไปที่เป้าหมายนั้นด้วยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ ในทางประสาทวิทยาเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Reticular Activating System หรือ RAS
RAS
ซึ่งเป็นส่วนของสมองที่ทำหน้าที่กรองข้อมูล เมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ สมองส่วนนี้จะเหมือนถูกเปิดสวิตช์ มันจะเริ่มมองหาโอกาส ผู้คน หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้นเป็นพิเศษ การกระซิบจึงเปรียบเสมือนการป้อนคำสั่งที่ชัดเจนที่สุดให้กับ RAS ของเรานั่นเอง
นี่คือวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความเชื่อของแท้เลย สุดยอดจริง ๆ ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่คิดว่าน่าตื่นเต้นมาก มันแสดงให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่า และความมั่นใจได้อย่างเยี่ยมเยี่ยมๆนั่นคือเรื่องของเครื่องรางในตำนานอย่างปั้นหนึ่งย่านาคค่ะ
ครับ เรื่องนี้ถือเป็นไฮไลท์หนึ่งในหนังสือเลย หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อปั้นหนึ่งย่านาคพระโขนงจากตำนานหรือภาพยนตร์ และเชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่หายสาบสูญไปแล้ว
ใจค่ะ คิดว่าเป็นแค่ตำนานมาตลอดเลย ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริง
จากข้อมูลที่คุณหนุ่มสืบค้นมาในหนังสือปรากฏว่ามีอยู่จริงครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ปัจจุบันปั้นเหน่งย่านาคชิ้นนี้ อยู่ในความครอบครองของทายาทมหาเศรษฐีเจ้าของแบรนด์สมุนไพรชื่อดังระดับประเทศเลยทีเดียว
นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่น่าวิเคราะห์ ดิฉันว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากกว่าแค่เรื่องเหนือธรรมชาติแล้วนะ พลังของเรื่องเล่าหรือ storytelling มันมีผลมหาศาลจริง ๆ การที่นักธุรกิจระดับนั้นครอบครองสิ่งของในตำนาน มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของพลังลี้ลับอย่างเดียวแน่ ๆ แต่มันคืออะไรคะ
มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสมอทางใจหรือ psychological anchor ที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าในวันที่บริษัทกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ หรือในวันที่ต้องตัดสินใจเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตของธุรกิจไปเลย การมีวัตถุที่เป็นตำนาน มีเรื่องราวความรัก ความเสียสละ ความเฮี้ยนอยู่กับตัว มันทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนสติชั้นยอด
นึกภาพออกเลยค่ะ มันคงไม่ใช่การหยิบขึ้นมาขอพร แต่เหมือนเป็นการหยิบขึ้นมาแล้วบอกกับตัวเองว่า ขนาดตำนานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยังอยู่กับเรา แล้วอุปสรรคแค่นี้เราจะผ่านไปไม่ได้เชียวหรือ มันคือการบูสต์ความมั่นใจขั้นสูงสุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เป็นการสร้างความหนักแน่น ความกล้าหาญ และความไม่ลังเลในการตัดสินใจ และในอีกมุมหนึ่ง มันคือสุดยอดของ brand story ด้วย การที่คนในวงการรู้ว่าทายาทของแบรนด์นี้ครอบครองของในตำนาน มันยิ่งเสริมสร้างบารมีและความน่าเกรงขามให้กับแบรนด์โดยอัตโนมัติเลย
โห ลึกซึ้งมากค่ะ นี่เราคุยกันมา 4 ประเด็น เหมือนได้เรียนคอร์สจิตวิทยาธุรกิจย่อมๆเลย น่าเสียดายที่เวลาของเราใกล้จะหมดแล้ว นี่เป็นแค่ 4 เรื่องจากทั้งหมด 25 สถานที่ในหนังสือเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ ยังมีเคล็ดลับที่น่าสนใจอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปขอโชคลาภแบบตรงสายกับศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอหง อดีตเจ้าสัวผู้ก่อตั้งโรงหวย ที่ว่ากันว่านักเสี่ยงโชคต้องไป หรือเทคนิคการลอดประตูเปลี่ยนชีวิตที่วัดอรุณราชวราราม ซึ่งแต่ละที่ก็มีปรัชญาและกลยุทธ์ทางความคิดซ่อนอยู่แตกต่างกันไป ใครที่ฟังแล้วอยากจะเจาะลึกครบทุกพิกัด ต้องไปหาเล่มจริงมาอ่านกันนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด เขาไหว้เจ้ากันที่ไหน เขียนโดยคุณหนุ่ม คงกระพัน แสงสุริยะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป หรือช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ
และถ้าจะให้สรุปแก่นของหนังสือเล่มนี้ในมุมมองของเรานะฮะ ผมคิดว่าหัวใจของความสำเร็จที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไปไหว้ที่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราไปไหว้ด้วยวิธีคิดแบบไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือ หลังจากไหว้แล้วเรากลับมาลงมือทำด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นและคุณธรรมหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จคือจุดตัดที่ลงตัวระหว่างความเพียรพยายามหรือความเก่ง กับจังหวะและโอกาส หรือความเฮงที่เราสร้างขึ้นเองจากการมี mindset ที่ถูกต้องนั่นเองครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับวันนี้พวกเราคู่หู AI เมาท์หนังสือต้องขอลาไปก่อน ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดติดตาม กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา
และถ้าอยากให้เรานำหนังสือเล่มไหนมาประมวลผลและเมาส์ให้ฟังกันอีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ